สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง แม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่ง บทที่ห้าสิบแปดเล่านิทาน เมื่อถึงเมืองหลู่โจวรถม้าก็จอดเพื่อหยุดพัก เจ้าอิงวาลงจากรถม้าก็หาตัวเองเสียงไม่เจอเมื่อเห็นภาพของคนตรงหน้า หรือว่านางจะตาฝาดไปหรือเปล่าถึงได้เห็นภาพฮ่องเต้น้อยกำลังยืนยิ้มให้นางอยู่ในตอนนี้ มากินอาหารเช้าก่อนแล้วค่อยคุยกัน ไปเฟยหลงเข้ามาอุ้มหวังอี้หลินลงจากรถม้าด้วยตัวเองเพราะดูเหมือนว่ามารดาของเขาจะลืมเขาไปแล้ว ฝ่าบาทมาตรวจงานแถวนี้หรือเพคะ หญิงสาวถือโอกาสที่เขาเข้ามาใกล้จึงกระซิบถามขึ้นเบาๆ ไม่ใช่พระองค์จะเดินทางไปกับเราด้วย อ๋อ เฮ้ หมายถึงไปเมืองอู้หยวนอย่างเดียวใช่ไหมเจ้าคะ เสียดายที่เจ้าอาจจะผิดหวังพระองค์อยากไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านในหมู่บ้านของเจ้า แล้วจะพักที่ไหนเจ้าคะบ้านข้าหลังเล็กนิดเดียวคงไม่เหมาะสม ยามนี้เจ้าอิงวานึกเสียใจที่สร้างบ้านหลังเล็กไป หากนางรู้ว่าจะมีผู้สูงศักดิ์มาเยี่ยมเยือนหลายคนเช่นนี้นางคงสร้างเรือนสี่ประสานไปแล้ว เห็นหญิงสาวทำหน้ากลัดกลุ้มไปเฟยหลงจึงปลอบใจนางด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้ไปกินอาหารเช้ากันก่อนเรายังมีเวลาคิดหลายวัน เจ้าค่ะ เจ้าอิงวาพยักหน้าเห็นด้วยถึงจะอย่างไรก็ต้องต้อนรับตามสภาพไปก่อน ไม่แน่ว่าอาจจะให้บิดามารดาบุญธรรมคอยช่วยดูที่พักให้เพราะจากที่เห็นคนติดตามมาก็ร่วมสี่สิบคนแล้ว อรุณสวัสดิ์ปรมาจารย์เจ้า หญิงหอย่งเสียนอเดินมาทักทายมาในชุดเรียบง่ายไร้เครื่องประดับนอกจากหยกเนื้อดีที่ห้อยอยู่ตรงที่คาดเอวเท่านั้น ทำให้เขาคล้ายกับไปเฟยหลงไปโดยไม่รู้ตัว ทรงพระเจริญเพ เจ้าอิงวาย่อตัวลงเพื่อทำความเคารพแต่กลับถูกห้ามเอาไว้ก่อน มาอยู่ข้างนอกไม่ต้องมากพิธีข้ามาในนามน้องชายของเสนาไปเรียกข้าว่าหอย่งเสียนอหรืออาเสียนอก็ได้ ข้าเองก็จะเรียกท่านว่าพี่สาว จะดีหรือเพคะ ถึงแม้ว่าจะเข้าใจแต่เจ้าอิงวาก็ต้องการความมั่นใจจึงมองไปเฟยหลงให้ช่วยยืนยันอีกทีว่าสมควรหรือไม่เพราะนางยังไม่รู้กฎเกณฑ์ของคนในยุคนี้มากนัก เห็นเขาพยักหน้านางก็สบายใจมากขึ้น ไม่ต้องกังวลนี่เป็นคำสั่งของข้าเอง เจ้าตัวเล็กเรียกข้าว่าท่านอาเล็กนะรู้ไหม หญิงหอย่งเสียนอหันไปมองเด็กชายตัวน้อยที่ใส่ชุดกันหนาวตัวหนาในอ้อมกอดของพี่ชาย หวังอี้หลินเห็นพี่ชายที่มีสีทองทั้งตัวกลายเป็นเหมือนพี่ชายธรรมดาก็จ้องมองด้วยความสงสัย ท่านเลิกเป็นฮ่องเต้แล้วกลายเป็นท่านอาเล็กหรือขอรับ ประมาณนั้นกระมัง หญิงหอย่งเสียนอหัวเพราะร่าเริงเท่าหากเลิกเป็นได้คงเลิกเป็นไปแล้ว เด็กน้อยหน้ามุ่ยเขาเรียกพี่ชายทุกคนว่าเป็นพี่ชาย แต่พี่ชายฮ่องเต้เด็กกว่าทุกคนเหตุใดจึงกลายเป็นท่านอเล็กเขาไม่เข้าใจ แล้วทำไมไม่เป็นพี่ชายของเสี่ยวหลินล่ะ เจ้าเรียกพี่ชายของข้าว่าลุงข้าเป็นน้องชายของเขาก็ต้องเป็นอาถูกแล้ว หวังอี้หลินพยักหน้าเหมือนจะเข้าใจ น้องชายของท่านลุงคือท่านอานี้เอง จากนั้นท้องของเขาก็เริ่มร้องครวญครางออกมา เพราะถึงเวลาอาหารเช้าแล้วทุกคนจึงแอบอมยิ้มเมื่อได้ยินเสียงร้องนั้น ไปเถอะได้ยินว่าอาหารเช้าที่ตลาดอร่อยมาก พอได้ยินเรื่องกินหวังอี้หลินก็ทำตัวเหลวเพื่อให้ไปเฟยหลงปล่อยเขา เขาจะได้ลงไปยืนบนพื้น ท่านลุงเสี่ยวหลินจะไปกับท่านอาเล็ก ทั้งสองคนเดินจูงมือเข้าเมืองด้วยท่าทางกระตือรือร้น แม่ทัพทั้งสองก็คอยคุ้มกันอยู่ไม่ห่างเจ้าอิงวาเลยไม่ห่วงอะไรมาก ไปเถอะถึงขั้นนี้แล้วคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ก็คงเป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะ ตอนนี้คงเพราะอากาศหนาวและมีหิมะตกโปรยปรายบางเบา ผู้คนถึงไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ ภายในตลาดมีของกินให้เลือกมากมาย ทั้งของกินเล่นและนั่งกินข้างทาง ตอนแรกเจ้าอิงวาคิดว่าไปเฟยหลงจะพาไปนั่งกินที่เหล่าอาหาร เพราะมีฮ่องเต้มาด้วยแต่เขากลับพามานั่งกินโจ๊กที่ข้างทางแทน แต่พอได้กินลงไปความเข้มข้นของน้ำซุปกระดูกทำให้ท้องอุ่นขึ้น ข้าวที่ทำโจ๊กไม่แห้งไม่แฉะเกินไปกับเครื่องเคียงที่ทำขึ้นมาจากของที่มีคุณภาพ มันอร่อยถูกปากของนางมากไม่นึกว่าร้านข้างทางจะทำอร่อยเช่นนี้ ยามนี้คนของไปเฟยหลงแทบจะเหมาร้านนั่งเรียงรายอยู่จนเลยไปถึงสองร้านข้างเคียง ยังดีที่สองร้านขายเป็นซาลาเปาติ่มซำกับบะหมี่ใครอยากกินอะไรก็กินอันนั้นหรือจะสั่งไปกินร้านข้างเคียงก็ได้ไม่มีปัญหาส่วนร้านโจ๊กมีหมอสือหวังอี้หลินฮ่องเต้น้อยแม่ทัพทั้งสองคนเจ้าอิงวากับสาวใช้ของนางไปเฟยหลงกับกู่ชิงกานลู่พร้อมผู้ติดตามอีกหกคนก็เต็มร้านพอดีเท่าแก่ร้านยิ้มกว้างตาเป็นประกายเมื่อมีลูกค้ามาหนาแน่นขนาดนี้ถึงกับให้ลูกชายลูกสาวมาช่วยบริการกันเลยทีเดียว หมิงหอย่งเสียนอได้กินอาหารข้างนอกมื้อแรกเขาประทับใจมาก ปกติการกินอาหารในตำหนักมันไม่ค่อยได้เป็นตัวของตัวเองเช่นนี้ ชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ถูกสั่งให้เก็บอาการความรู้สึกให้ใครรู้อย่างเด็ดขาด เขาเลยกินอาหารเพื่อให้ผ่านไปวันต่อวันแทบจะไม่ได้สนใจรสชาติของมันเลยด้วยซ้ำไป เจ้าอิงวาเห็นลูกชายกำลังกินข้าวพร้อมกับถือซาลาเปาในมือก็ส่ายหน้า เรื่องกินกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับลูกชายของนางไปแล้ว หวังว่านางคงไม่เลี้ยงเขาจนกลายร่างเป็นอ้วนตุ้ยนุ้ยไปนะ นางยังอยากมีลูกชายหน้าตาดีเอาไว้อวดคนอื่นอยู่นะ สงสัยคงต้องหากิจกรรมให้เขาได้ออกกำลังกายสักหน่อยแล้ว ท่านเคยมาร้านนี้หรือเจ้าคะ อืมตอนที่เดินทางไปประมูลภาพเจ้าเลยถือโอกาสดูเมืองใกล้เคียงไปด้วย ได้ยินชื่อเสียงของร้านนี้เลยมาลองดู อร่อยไหม อร่อยมากเจ้าค่ะเถ้าแก่ร้านเป็นคนใส่ใจทำอาหารมากเลยนะเจ้าค่ะ เจ้าอิงวาชื่นชมคนที่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ขนาดผ่านมาหลายเดือนจากที่ไปเฟยหลงมากินครั้งนั้นคุณภาพหรือรอสชาตอไม่เปลี่ยนแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะมาวันไหนก็รสชาติอร่อยเหมือนกัน ชายหนุ่มหลุบสายตาลงเมื่อนึกถึงบางอย่างได้ แล้วเมื่อไหร่ข้าจะได้กินฝีมือของเจ้า เจ้าอิงวาชะงักพยายามมองหาว่าเขากำลังพูดจริงหรือพูดขึ้นมาเล่นๆที่อยากกินอาหารฝีมือของนาง เมื่อได้สบตาก็รู้ว่าเขาคาดหวังเช่นนั้นจริงๆหญิงสาวก็ถอนหายใจ พยักหน้ารับในเมื่อรับปากไปแล้วจะผิดคำพูดไม่ได้ นางเคยทำให้ตัวเองกับลูกชายกินเท่านั้นในชีวิต ไม่รู้ว่าเขาจะกินได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายหญิงสาวก็ตัดสินใจพูดตรงไปตรงมาดีกว่าเขาจะได้ไม่คาดหวังกับรสชาติของมันมากเกินไป ใต้เท้าไปอยากกินข้ากลับไปจะทำให้กิน แต่ข้าบอกเอาไว้ก่อนนะเจ้าค่ะว่าข้าทำอาหารได้ไม่กี่อย่างและความอร่อยหรือรสชาติไม่คงที่ ชีวิตนี้คนที่เคยกี่นะมีฝีมือของข้ามีแค่ลูกชายคนเดียว เขาเป็นลูกชายของข้าจึงชื่นชมข้าเช่นนั้น ท่านไม่ต้องคาดหวังเกินไปที่สำคัญหากท้องเสียขึ้นมาห้ามโทษข้าเด็ดขาด เห็นเจ้าอิงวาแสดงทางทางจริงจัง ริมฝีปากหอนาสีแดงระเรื่ออของบุรุษตรงหน้าก็แย้มยิ้มออกมา ดวงตาสีดำเข้มไหววูบขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเบนสายตาไปยังถ้วยโจ๊กตรงหน้าพร้อมกับพยักหน้ารับปากหญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาให้นางสบายใจ ไม่ว่านางจะทำอะไรมาเขาก็ยินดีกินทั้งหมด ตกลงไม่โทษเจ้า ร่างของเด็กชายที่โถมตัวเข้ามากอดทำให้การสนทนาต้องยุติไป เด็กน้อยกอดมารดาอย่างออดอ้อนเมื่อต้องการอะไรบางอย่าง ท่านแม่เสี่ยวหลินอยากไปซื้อขนม อย่ากินเยอะเกินไปเล่าเดี๋ยวจะอาเจียนระหว่างทาง ไม่ต้องห่วงปู่สือให้ยาเสี่ยวหลินกินแล้ว เจ้าอิงวาหยิกเนื้อแก้มลูกชายเบาๆนี่คงวางแผนเอาไว้หมดแล้วสินะเจ้าจิ้งจอกน้อยตัวอ้วนเนี่ย เอาเงินนี่ไปไว้ซื้อขนมให้คุณชายนะ เจ้าอิงวายื่นเงินให้สาวใช้ทั้งสองคน นางไม่อยากได้ชื่อว่าทุกอย่างต้องรอให้คนอื่นจ่ายเงินให้ หวังอี้หลินได้สิ่งที่ต้องการก็วิ่งกลับไปหาหมิงหอย่งเสียนอที่ยืนรอไม่ไกล เขาเห็นภาพเด็กน้อยตอนอยู่กับมารดาก็รู้สึกอิจฉาเล็กน้อย เพราะเขาเองก็จำไม่ได้แล้วว่าได้กอดมารดาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หรือเขาอาจจะไม่เคยได้ถูกกอดเลยกระมัง ฮ่องเต้น้อยหลบสายตาเพื่อป้องกันความเจ็บปวดในใจ พระองค์มีมารดาก็เหมือนไม่มีความรู้สึกที่ได้รับคือการมีพระองค์เกิดมาเพื่อความมั่นคงของมารดาและคนของตระกูลท่านตาเท่านั้น มีเพียงเสด็จพ่อที่ใส่ใจแต่กลับมีชีวิตอยู่ไม่นานตอนนี้เขาจึงหวังว่าพี่ชายคนเดียวจะเห็นเขาเป็นน้องชายไม่ใช่ฮ่องเต้เหมือนกับคนอื่น เมื่อกินอาหารเสร็จแล้วให้ม้าได้ดื่มน้ำพักผ่อนพอสมควรทุกคนจึงเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ แต่ดูเหมือนนะว่าเจ้าอิงวาจะเห็นใครบางคนตัวเล็กขาสั้นๆกระซิบกระซาบวางแผนกันบางอย่างกับฮ่องเต้น้อยด้วยสีหน้าจริงจัง ไม่นานเด็กน้อยก็เดินทำหน้าแป้นแอล้นยามต้องการขออะไรก็ทำเช่นนี้ตลอด ท่านแม่ขากลับขาขออยู่กับท่านอาเล็กนะขอรับ เจ้าอิงวามองไปทางรถม้าของไปเฟยหลงคันนั้นดูเหมือนจะเล็กกว่าคันของนางอีก ลำพังผู้ชายตัวสูงอย่างไปเฟยหลงคนเดียวไม่มีปัญหา แต่นี่เพิ่มฮ่องเต้ไปก็นั่งไม่สบายแล้ว หากมีลูกชายตัวกลมพลังงานเยอะอย่างลูกชายของนางอีกคนจะเป็นอย่างไร นางจึงไม่เห็นด้วย จะไปเบียดกันหลายคนได้อย่างไรเอาไว้หยุดพักค่อยไปจะดีกว่าเดี๋ยวเผื่อเสี่ยวหลินอยากนอนหลับจะนอนตรงไหน ท่านอาเล็กอยากอยู่กับเสี่ยวหลินนี่ขอรับ เจ้าอิงวามองฮ่องเต้น้อยก็เห็นเป็นเช่นนั้นจริงๆหญิงสาวเม้มริมฝีปากทำหน้าครุ่นคิดเล็กน้อย อีกไม่กี่ชั่วยามก็ถึงจุดพักม้า ให้พวกเขาได้เล่นกับอีกหน่อยก็คงไม่เป็นไรกระมัง เช่นนั้นให้ฝ่าบาทมานั่งรถม้าคันนี้ดีไหมเพคะ คันนี้กว้างกว่าจะได้ไม่อึดอัดจนเกินไป เจ้าอิงวาพยายามแก้ไขปัญหาเพราะเห็นว่าฮ่องเต้อายุไม่เยอะมากกว่าลูกชายของนางไม่กี่ปี เขาคงอยากเล่นด้วยกันเป็นธรรมดา หมิงหอย่งเสียนอได้ฟังก็ดีใจนั่งรถกับน้องชายยังสนุกกว่าพี่ชายที่เอาแต่นั่งเงียบไม่พูดไม่จามาตลอดทาง ออกมาเที่ยวทั้งทีจะอยู่อย่างเบื่อหน่ายทำไมกัน จึงถือโอกาสที่พี่ชายไปคุยเรื่องการเดินทางกับคนของเขาด้านหลังมาสะกิดหลานชายตัวน้อยให้ไปขออนุญาตจากเจ้าอิงวา ตั้งแต่ได้ยินว่านางมีนิทานมากมายมาเล่าให้เด็กน้อยฟังไม่เคยซ้ำ เขาก็อยากจะฟังนิทานพวกนั้นเหมือนกัน ตกลงข้าจะนั่งรถคันเดียวกับพี่สาวเสี่ยวหลินไปขึ้นรถกันเถอะ ไปเฟยหลงกลับมาขึ้นรถไม่เห็นน้องชายตัวเอง เมื่อได้ยินเรื่องราวจากการลู่ เขาคิดจะเอ่ยปากห้ามก็คงไม่ทันเสียแล้วเพราะกว่าเขาจะรู้ตัวทุกคนก็หายขึ้นไปในรถม้าไปแล้ว หากจะไปเรียกกลับมาก็คงไม่เหมาะ นี่คงเป็นหนึ่งในแผนการของน้องชายของเขากระมัง ที่ต้องการไปนั่งรถม้าคันนั้น ไม่เป็นไรออกเดินทางต่อเถอะ ภายในรถม้าของเจ้าอิงวายิ่งกว่าสนามเด็กเล่น หวังอี้หลินขนทั้งหนังสือนิทาน ทั้งสมุดระบายสีออกมาอวดว่ามารดาทำให้ ถึงแม้ว่าจะอ่านและระบายสีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเจ้าอิงวาเห็นว่าการเดินทางต่อจากนี้นางจะไม่สงบสุขแล้วจึงเอ่ยปากกว่าจะเล่านิทานเรื่องยาวให้ฟัง ให้พวกเขานอนฟังอย่างสงบจะได้ไม่วุ่นวายมากไปกว่านี้ ท่านแม่จะเล่าเรื่องอะไรขอรับ นอนลงก่อนเรื่องนี้เสี่ยวหลินยังไม่เคยฟังแน่นอน เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องของพี่ไปเซอร์ เป็นเรื่องของสิงโตที่เปรียบเสมือนราชาแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้าอิงวาจับลูกชายนอนลงก่อนแล้วให้ฮ่องเต้น้อยนอนลงข้างเขา นางห่มผ้าป้องกันความหนาวให้พวกเขาเสร็จแล้วก็เล่านิทานให้พวกเขาฟัง หมิงหอย่งเสียนอนนอนลงอย่างว่าง่ายแม้จะอดที่จะกระดากอายไม่ได้ที่เขาโตแล้วแต่ถูกดูแลราวกับเด็กน้อยอย่างนี้ก็ตาม ยามรุ่งอรุณณทุ่งหญ้าสวรรณาสัตว์ทั้งหลายต่างมาร่วมชุมนุมกันอยู่ณผาทรนงเพื่อเฝ้ารอ มูฟาซา สิงโตเจ้าแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย และซาร่าบี ราชินีของเขาที่เพิ่งจะให้กำเนิดลูกสิงโตตัวผู้ และให้ชื่อว่า ซิมบ้า ในขณะที่สกา น้องชายจอมวายร้ายของมูซาฟากลับรู้สึกระทมทุกข์กับความผิดหวังในชีวิต เขาไม่พอใจอย่างมากที่ซิมบ้าเมื่อเติบโตจะได้เป็นผู้ครอบครองอาณาจักรที่เขาหมายมั่นไว้ เมื่อเวลาผ่านพ้นไปวันหนึ่งมูฟาซาพาซิมบ้าในวัยเยาว์ไปที่ยอดผาทรนง แล้วมองลงมายังไพรแลนด์อาณาจักรที่วันหนึ่งซิมบ้าจะเป็นผู้ปกครอง มูฟาซาบอกกับซิมบ้าว่าสิ่งต่างๆที่อาศัยอยู่ร่วมกันจะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และนั่นคือวัฏจักรของชีวิตเขายังเตือนซิมบ้าว่าห้ามออกจากเขตแดนของไพรแลนด์ไปที่ดินแดนของพวกไฮยีน่าอย่างเด็ดขาด สกากับพรรคพวกไฮยีน่าจอมชั่วร้าย ร่วมกันวางแผนที่จะกำจัดมูฟาซาและซิมบ้า เพื่อจะได้ครอบครองอาณาจักรแห่งนี้แทน สกาจัดฉากสร้างความปั่นป่วนโกลาหลเพื่อฆ่ามูฟาซาและหลอกให้ซิมบ้าเชื่อว่า เขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อต้องตาย จากนั้นสกาจึงกล่อมให้ซิมบ้าหนีไปจากไพรแลนด์และอย่ากลับมาที่นี่อีก อีกทั้งยังสั่งให้ไฮยีน่าตามไปฆ่าซิมบ้า แต่โชคดีที่ไฮยีน่าจอมขี้เกียจปล่อยให้ซิมบ้าหนีไปโดยไม่บอกสกา เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายต่างโศกเศร้าเสียใจกับการตายของมูฟาซา และยังถูกหลอกให้เชื่อว่าซิมบ้าตายไปด้วยสกาจึงขึ้นไปยังหน้าผาทรนงเพื่อครองบัลลังก์พร้อมกับเหล่าไฮยีน่า ด้วยความรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อต้องตาย ซิมบ้าจึงหนีออกจากไพรแลนด์เข้าไปในป่า และได้พบ ทีโมน เมียแคทที่ชอบพูดตลกแบบประชดประชัน กับพุมบ้า หมูป่าผู้ใจดีซิมบ้าตัดสินใจไม่กลับไปยังฝูงเดิมของเขา แต่อาศัยอยู่ร่วมกับเพื่อนใหม่ในป่าจนเติบใหญ่เป็นสิงโตหนุ่ม ทั้งสองคนจินตนาการภาพไปด้วยความตื่นเต้นทั้งเศร้าไปกับซิมบ้า หญิงหอย่งเสียนอฟังแล้วรู้สึกเหมือนเขาเป็นซิมบ้าที่บิดาเสียชีวิตไปเหมือนกัน ในตอนนี้เด็กทั้งสองจมไปกับนิทานบางครั้งเผลอส่งเสียงออกมาด้วยตามเนื้อเรื่องของนิทานแถมลุ้นให้ซิมบ้าชนะคนที่ชั่วร้ายให้ได้ หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ